คุณวรรณี พงศ์นพรัตน์นะคะ ถ้าสะดวกก็เปิดกล้องเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
จอ จอเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่ ค่ะ
ไม่แน่ใจแล้วก็เอ่อ
มาแล้วค่ะ
โอเคเชิญได้เลยนะคะ เปิดไมค์เปิดกล้องได้เลยถ้าสะดวกค่ะ
มี
จะให้ทวนคำถามให้ด้วยไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
กับค่ะพระอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็ จิตอะไรนะ เอ่อพี่พี่จิตอาสาทุกท่านนะคะ วรรณี พงศ์นพรัตน์นะคะทำงานธนาคารออมสินค่ะ อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะเอ่อตอนอายุสามสิบเจ็ดเป็นป่วยเป็นโรค เอ่อเขาเรียกอะไรวัยทองเทียมกับ ผังผืดหลังมดลูกค่ะ แล้วก็ใช้ ใช้ พบอาจารย์หมอเขียวตอนปีสี่เก้าค่ะ ที่ข้างๆทำเนียบอะค่ะ แล้วก็ คนแรกที่บอกให้ไปเพราะเขาเห็นเราเพราะเราอ้วนเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเขาบอกให้ไปดีท็อกก่อน อันดับแรกแล้วค่อยมาคุยเรื่องอื่น ก็เลยไปลองทำดีท็อก หลังจากที่ทำดีท็อกครั้งแรกก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นแล้ว แล้วก็มาเรียนรู้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตั้งแต่สี่เก้าจนถึงตอนนี้ โรคทุกอย่างที่ตัวเองเป็นเป็นหลายโรคนะคะ แล้วมีออฟฟิศซินโดรมมีอะไรด้วย แล้วเท้าเท้าเหยียบพื้นไม่ได้ต้องใส่รองเท้าพิเศษอะไรเงี้ย หายหมด แล้วก็ปัจจุบันเนี้ย ช่วยเพื่อนๆที่ทำงานที่เป็นออฟฟิศซินโดรมในการสอนการความโกซา แล้วก็ทำน้ำ สมุนไพรเย็นให้เพื่อนๆ แล้วก็ เมื่อปี เมื่อปีหกศูนย์นะคะ พาน้องสะใภ้ที่เป็นมะเร็ง มะเร็งตับ ไปที่คอร์สที่มุกดามุกดาหารนะคะ ก็ไป ไปรักษากัน แล้วก็ดูแลกัน จนเขาเสียค่ะ ก็เขาไม่ไปแบบไม่ทรมาน แล้วก็ไม่ได้ไปให้คีโมไม่ให้อะไรอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้กำลังดูแลคนป่วยที่เป็นมะเร็ง ตรงคอค่ะ เป็นอาค่ะ ก็ ที่วันนั้นเคยถามเข้ามานะคะ แล้วปัจจุบันนี้แกขาแกไม่มีแรงก็พยายามเอาน้ำปะผักปั่นไปให้ แล้วก็ ไปพาทำกัวซาแล้วก็แช่มือเท้าท่านก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ เอ่อเป็นจิตอาสาถือศีลห้าได้ แล้วก็กินไม่กินเนื้อสัตว์มาได้สิบสิบห้าปีแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมาลดนมกับไข่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ฟังอาจารย์นะคะ <laughs> แล้วก็เป็นจิตอาสาฟรีได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ออมสินก็เป็น เอ่อเคยเป็นกรรมการสหภาพ แล้วก็ทำอะไรเพื่อเพื่อนๆในองค์กรอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเอ่อกรรมการสมาพันธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์นะคะ ก็ช่วยงานในส่วนรวมของสังคมอยู่แล้วของประเทศชาติอยู่แล้ว กับพี่สมศักดิ์กับพี่สาวิแก้วหวานนะคะ แล้วก็เป็น เป็นกรรมอดีตกรรมการชมรมจริยธรรมของออมสินนะคะ เขาได้ทำงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ปัจจุบันนี้ก็แพ็คของให้กับผู้ป่วยโควิดของออมสินนะคะ แล้วก็ทำงานทำไมสนใจวิชารามใช่ไหมคะ ก็ติดต่อติดตามอาจารย์หมอเขียวตั้งแต่ศูนย์บำบัดรักษาทุกโรคอะไรมาจนถึงตอนนี้ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าในตัวเราก็ได้รับผล เพื่อนเพื่อนรอบข้างก็ได้รับผล ขนาดแค่ปวดฟันเอาน้ำมันเขียวให้เพื่อนอมอ่ะเพื่อนยังหายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนเขาก็เลยศรัทธาในเรา เราก็สอนเพื่อนเพื่อนก็เชื่ออะไรเงี้ยค่ะ เลยอยากได้ความรู้ให้มันมากขึ้น แล้วรู้จริงๆขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตอนดูแลน้องสะใภ้อ่ะยังไม่มีความรู้มากเท่าไหร่ก็ทำไปตามตามมีตามเกิด แล้วก็ถามอ่าป้ายนางที่เป็นที่ปรึกษาค่ะ แล้วก็ อะไร ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะครบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเอ่อเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือเคยไปเข้าค่ายด้วยเนาะเจออาจารย์มาตั้งแต่ปีสี่เก้าก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะสิบห้าปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อเมื่อ
ค่ะถ้าเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่คิดว่าประโยชน์ที่คุณอันนี้ได้บอกค่อนข้างจะครบนะคะ แล้วก็ขอขอสอบถามเพิ่มเติมอยู่จังหวัดไหนอะคะตอนนี้
ค่ะ เป็นอยู่กรุงเทพค่ะแต่เกิดที่ขอนแก่นแต่ตอนนี้จะเป็นจิตอาสาภาคกลางก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าอนาคตอาจจะไปที่อีสานค่ะตอนนี้กำลังกำลังพัฒนาที่ดินให้เป็นเหมือนกับเกษตร ที่ที่อาจารย์สอนนะคะก็ไปขุดสระไปทำอะไรไว้ก่อนแล้วก็ลงต้นไม้บ้างบางส่วนค่ะก็เลยจะมาศึกษาให้เพิ่มเติมจะได้ไปทำได้จริงจังอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นในเรื่องของศีลห้านี้รักษาเป็นปกติอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะก็พยายามค่ะจะไม่ตียุงไม่ฆ่ามด
<laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆปรับลดกันไป
แล้วก็จะพยายามไม่โกรธหัวหน้าเวลาหัวหน้าดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะเข้าใจได้ค่ะ ค่ะขอบขอบคุณนะคะคิดว่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนมีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
มีเล็กน้อยค่ะขออนุญาต
เชิญ
ค่ะ
สอบถามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่แจ้งว่ามีอาการไม่สบายเรื่องวัยทองหลอกอะค่ะจะขอสอบถามว่ามีอาการยังไงบ้างแล้วดูแลด้วยแพทย์วิถีธรรมแล้วดีขึ้นได้ยังไงอะค่ะอ่า
ค่ะ อ๋อค่ะตอนตอนที่เป็นใบทองเทียมไปหาคุณหมอที่พญาไทอะค่ะแล้วไม่มีประจำเอ่อตอนก่อนที่จะนั่นนะคือประจำเดือนมาเดือนละสองครั้งค่ะ แล้วก็มามาเดือนละสองครั้งเสร็จหลังจากนั้นก็ไม่มามาไม่มาสองสามเดือนแล้วก็มาอีกทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ครั้งนี้ก็หายไปสักพักหนึ่งก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นใบทองเทียมให้เลยกินให้กินฮอร์โมนนะคะคราวนี้ลองกินฮอร์โมนมาหกเดือนร่างกายมันมันฉุอะค่ะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตรงหน้าอกนะคะแล้วก็เลยถามคุณหมอคุณหมอว่ามีผลข้างเคียงแล้วก็เลยไปตรวจไมโมแกรมก็มีความผิดปกติตรงหน้าอกอะค่ะก็เลย ก็เลยงั้นตัดสินใจว่า เนี่ยใช้ใช้จริงก่อนหน้านู้นก็คือใช้ใช้การดีท็อกกับกินน้ำสมุนไพรมาแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีโรคอื่นๆ เพราะเรายังตามใจปากอะค่ะ ยังกินเนื้อสัตว์ยังกินรสจัดอะไรเงี้ยค่ะพอหลังจาก หลังจากทำจริงจังอะค่ะ ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์ แล้วก็ตั้งศีล แล้วก็พยายามลดอาหารจัดแต่ยังกินอยู่นะคะ แต่ลดพยายามลดอะค่ะไปกินเป็นบางมื้อ แล้วก็พยายามเหลืออาหารไว้แค่สองมื้อค่ะ มื้อเย็นไม่กิน ก็ประมาณสอง ปีสองปีอะค่ะโรคที่เป็นทั้งหมดหายหมดเลยอะค่ะ
อืมขอบ
ไม่ต้องกินยาค่ะ แต่ก่อนนี่ชอบกินต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อ เพราะว่าเวลาเดินอ่ะ มันจะหน่วงหน่วงหน่วงท้องน้อยกับลงไปต้นต้นขาค่ะ บางครั้งเดินไม่ได้ เดินไม่ไหว
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องกินยากล้ามเนื้อแก้ปวดค่ะ
ค่ะเพราะว่านานๆจะได้ยินอาการนี้ทีนะคะก็ขอบคุณที่แลกเปลี่ยนวิธีการดูแลค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอขอถามเพิ่มนิดนึงน้ำหนักลงไปประมาณเท่าไหร่อะคะจากตอนนั้นนะคะ
ตอนนี้เหลือหกตอนนี้เหลือหกสิบหกสิบหกสิบเอ็ดค่ะ ลงไปประมาณสิบเอ็ดกิโลค่ะ
อ๋อโอ้ทำทำน้ำหนักได้ได้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะดูผอม
ค่ะ
ดูเพรียวเลยค่ะ
<chuckles>
<laughs> ดู
ค่ะแล้วแล้วผมยาวเนี่ยเก็บไว้เพื่อตัดให้กับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ดู healthy มาก
ตัดมาประมาณครั้งนี้ครั้งที่หกค่ะ
อืมค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะมีพี่น้องจะสอบถามเพิ่มในส่วนไหนไหมคะต้องถือว่าเป็นรุ่นพี่เราด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าเจออาจารย์ตอนปีสี่เก้า
ค่ะ
เรามาเจออาจารย์
ไม่มีเวลาไปทำค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าคอร์สลดน้ำหนักให้เสียตังค์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะขอบขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลของคุณวรรณีน่าจะครบถ้วนนะคะพี่น้องท่านใดจะสอบถามเพิ่มไหมคะถ้าไม่มีขออนุญาตโหวตนะคะท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้นะคะ ยกมือโหวตได้เลยค่ะ ค่ะไม่มีนะคะผ่านนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะได้เข้าร่วมค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ